โพสต์ขายสินค้า Youpik บน มาร์เก็ตเพลส แบบมืออาชีพ ปี 2565 ทำยังไง สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้นะครับได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจะเป็นหมวดหมู่ไว้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ แล้วอยากจะมีไว้นะครับ ลองเล่นหรือเอาไว้ช็อปสินค้าช่วงที่เขามีโปรโมชั่นลดราคาก็ คลิกนะครับ add มาทักทายนะครับ วิธีการสมัครนะครับได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับในวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการเอาสินค้าที่อยู่ใน Youpik เนี่ยนะครับ ไปโพสต์ขาย ใน Marketplace นะครับว่าทำยังไง ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนมีอะไรไปหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งวันนี้อยากให้เพื่อนลองทำดูและลองเอาไปปรับใช้ ท่านใดที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็มีความเข้าใจในการขายอยู่แล้วเนี่ยก็ลองเอาไปขายได้เลย เพราะว่าตอนนี้สินค้ามีเยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะมีไม่มากเท่ากับ ตอนที่อยู่กับ Lazada นะครับ แต่ก็เยอะ แล้วก็การจ่ายเงินอะไรต่างๆ ระบบขนส่งอะไรต่างๆ ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยเขาปรับมาทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็โดน นู่นนี่นั่นมาทั้งปี แต่ว่าปีนี้ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งปีของ Youpik ท่านใดที่ เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นจังหวะครับ เพราะว่าคนไม่ได้ทำ Youpik ตัวนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันกลับมาใช้งานได้ดีแล้วก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสขายก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคปะนะครับอ่ะ ทีนี้ มีให้เราทำความเข้าใจก่อน การที่เราจะเอาสินค้าไปลงขายในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ Marketplace เนี่ย เราก็จะต้องเลือกนะครับ สินค้าที่เป็นพวกสกินแคร์ความสวยความงามเนี่ย ในนั้นค่อนข้างจะเอาลงขายยาก นะครับโอเคไหมทีนี้สินค้าที่เราจะเอาลงขายเราจะเอาอะไรไปลงขายบางท่านเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะสินค้าแบรนด์ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าสินค้าแบรนด์เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับเสียเป็นส่วนใหญ่ถูกต้องไหม ทีนี้ในสินค้าของ Youpik เนี่ยมันจะมีหลายเยอะแยะหมวดหมู่มากเลยนะครับเยอะแยะหมวดหมู่ยังไงให้เพื่อนๆดูตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมี หมวดหมู่เนี่ยตามที่เราต้องการเลยใครอยากขายเครื่องใช้ไฟฟ้าไปขายของในบ้านเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายไปขายหรือจะขายสินค้าช่วงที่เป็นโปรโมชั่น ก็ได้ แต่สินค้าที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่ามันจะมีระยะเวลาของมัน เพราะฉะนั้นเวลาเราไปลงขายเนี่ยนะครับดูด้วยว่าหมดเวลาหมดโปรไปแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยถ้าเป็นช่วงโปรราคามันปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับหรือบางท่านอยากจะเอาสินค้า Youpik Choice เนี่ยไปโพสต์ขายก็ได้ช่วงนี้มันเป็นโปรโมชั่นนะครับหรือจะเอาสินค้าที่เป็น Youpik Choice ตรงนี้ไปโพสต์ขายก็ได้เพราะอะไร ราคามันสูงดี จริงๆราคาสินค้าที่อยู่ใน Youpik Choice เนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ ราคาสูงเพราะเราได้คอมมิชชั่นหลายๆท่านอยากได้คอมมิชชั่นเยอะ ก็เอาสินค้าที่อยู่ใน Youpik Choice ไปขายก็ได้หรือไปเลือกดูสินค้านะครับสมมุติว่ายกตัวอย่างให้อย่างเช่นสมมติว่าเราอยากโพสต์เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า เราก็เลือกที่เมนูเครื่องใช้ไฟฟ้า เห็นไหมครับมันก็จะมีหมวดสินค้าขึ้นมาคราวนี้หมวดสินค้าเนี่ยให้เราเลือกว่ามีอะไรนะอย่างดูหม้อต้มนี้นะครับเนี่ยเราได้6บาท สินค้าที่อยู่ในประเทศไทยมีค่าจัดส่งนะครับก็คือ30บาทถ้าเกิดว่านะครับในนี้ อันนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่อยู่ในต่างประเทศใช่ไหมครับ เราก็ ต้องแจ้งลูกค้าว่าเป็นสินค้าต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเลือกนะครับเนี่ยแล้วเราก็มาเลือกดู สินค้ามันก็จะมีเป็นหมวดหมู่ขึ้นมาให้เราเราถนัดตรงไหนเราก็เอาไปโพสต์ขายได้เลยนะครับหรือว่าเราจะกดเข้าไปในส่วนของ มันจะมีเนี่ยนะครับ ตรง ดิวแนะนำประจำวันเนี่ยมันจะมีคำว่ามากกว่าไหมลองจิ้มเข้าไป แปลว่ามันจะมีสินค้าตัวอื่นอีกที่ให้เราเลือกขายได้เนี่ยเราก็เอาไปโพสต์ขายได้ไหมครับเนี่ย เนี่ยแหละเป็นนั่นอันนี้แปลว่าเป็นสินค้าที่ คนเลือกซื้อแล้วก็ใช้เยอะมากนะครับเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูสินค้าตรงนี้แล้วเอาไปโพสต์ขายได้ โอเคไหมเห็นไหมมีทีวีด้วยนะครับ L ทีวีของยี่ห้ออะไรเราก็ไม่รู้จักเนาะนะครับบางทีก็ไม่ใช่สินค้าแบรนด์เนาะเป็นสินค้าของจีนหรืออะไรเงี้ย เนี่ยนะครับเราก็ เข้ามาดูได้เห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะ นะครับอันนี้คือเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือสินค้า Youpik Choice ที่ผมบอกนะครับเนี่ยจะเลือกเป็นช่วงโปรนี้ก็ได้หรือ จะมาเลือกสินค้า Youpik Choice จากตรงนี้นี่ นะครับทีนี้พอมาผมเดี๋ยวผมจะเลือกเอาสินค้า Youpik Choice ไปขาย นะครับเพราะว่า1คือสินค้าใน Youpik Choice เนี่ยราคามันสูงดีนะครับกับก็ต้องเลือกเอานะเพื่อนๆครับถ้าเราเน้นปริมาณเราอาจจะไปเอาสินค้าเดี๋ยวผมจะเอาสินค้าที่เป็นสินค้ากระแสไปโพสต์ด้วยแต่อันนี้จะขอเอาสินค้าที่เป็น Youpik Choice เนี่ยไปโพสต์ก่อน เอาสินค้าไปเพราะว่าอะไรสินค้า Youpik Choice ราคาสูงโอเคไหมนะครับเราก็อยากขายได้ราคาเนาะทีนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็น youpikker ต้องสมัครก่อนนะครับต้องอัปเกรดเป็น youpikker ก่อนนะตั้งแต่299จนถึง1599นะครับใครอยากเรียนคอร์สยิง ad นะครับแล้วก็ full option ทุกอย่างก็1599นะครับสมัคร โอเคไหมอ่ะทีนี้ผมจะเลือกสินค้าตัวนี้นะครับ ผมสมมติว่าผมเลือกบลูทูธอ่ะสินค้าบลูทูธตรงนี้เนี่ย ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราเลือกใช่ไหมครับพอดีผมเชื่อมกับ เชื่อมต่อมือถือเนาะมันก็เลยขึ้นช้านะครับ นะครับทีนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง1คือข้อความรูปภาพใช่ไหมครับ แล้วก็สินค้านี้เป็นสินค้าส่งฟรี นะครับข้อดีคือมันส่งฟรีไง เราส่วนใหญ่เราเอาไว้เล่นได้ก่อนอื่นเราต้องเซฟรูปภาพก่อนก็ให้เรากดตรงนี้นะครับก็กดที่รูปภาพกดไปเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดเลย นะครับพอกดไปแล้ว1ทีมันจะมีให้ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งก็กดดาวน์โหลดไป นะครับเราก็จะได้รูปภาพมาเสร็จแล้วนะครับก็กดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปิดข้างบนอีกทีนึง โอเคไหมเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับเราก็จะต้องไปคัดลอกข้อความที่เป็น ชื่อของมันเนี่ยผมก็กดค้างไว้1ทีแล้วปล่อยมันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วแล้วเราไปไหนต่อเราก็ไปที่ Marketplace ของเรานะครับก็เข้ามาที่ Facebook ของเราทีนี้เนี่ย Marketplace มันจะมีให้เราเข้าได้2จุดนะครับจุดที่1ก็คือเข้าจากหน้าตรงนี้ถ้าเราหาไม่เจอนะครับก็ให้เรา1คือเราเข้าจากตรงนี้2ให้เราเข้ามาดูนี้ถ้ามันไม่เจอตรงนี้นะครับให้เรามากดตรงนี้ นะครับให้เรากดนะกดตรงนี้นะผมกดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ Marketplace มันจะวิ่งมาละนี่ ลองกดจิ้มแต่ตรงนี้ก็ได้ปุ๊บ มาไหมมาแล้ว นะครับมาแล้วแล้วทำยังไงต่อก็ให้มาที่ตรงนี้ขายนะครับขายก็กดขายปุ๊บ แล้วก็เลือกสินค้าพาหนะหรือเช่าเราก็เลือกขายก็คือสินค้าเลือกสินค้านะครับ แล้วเราก็ทำยังไงต่อเพิ่มรูปภาพก็กดเพิ่มรูปภาพนี่นะครับเราก็จะได้รูปภาพมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ผมจะแนะนำอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงรูปภาพเนี่ย เราอาจจะเอารูปภาพอันนี้ไปทำก่อน ไปทำยังไงนะครับ เราก็เอารูปภาพอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมมีคอนเทนต์อยู่ ที่เป็น เป็นคอนเทนต์เอาอย่างนี้ ผมจะใช้อย่างนี้เลยนะครับเข้ามาที่เว็บเข้ามาที่แอปอะไรก็ได้อย่างผมใช้ Photokit ใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกเอารูปนี้มา1รูปนะครับ เลือกมาเลยนะ1รูปเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ จะเลือก ผมก็จะพิมพ์เลย มีเก็บเงิน มีเก็บ เงิน ปลายทาง นะครับมีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ คืน สินค้า7 วันนี่ คือเรา ไอ้นี่เลยเราเอาตั้งไว้เลยครับ เพราะว่าอะไรบางคนบอกว่าตั้งไว้แบบนี้เดี๋ยวเขาก็คืนสินค้าสิคือเราต้องทำความเข้าใจนะในยุคนี้เนี่ยคนไทยก็เขาก็กลัวเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเอาไว้เรามาทำข้อมูลไว้แต่ก็ไม่จำเป็นนะว่าอาจจะต้องเขียนอย่างนี้เราอาจจะเขียนแค่ว่ามีเก็บเงินปลายทาง มีเก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ย โอเคไหมก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ใส่เข้าไปเลยครับพร้อมส่ง ใส่ดาวให้เขาสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็ใส่คำว่าพร้อมส่ง พร้อมส่งแล้วก็ส่งฟรี พร้อมส่งนะ ใส่ดาวเข้าไปครับส่งฟรีเป็นไง ส่งฟรี ทั่วไทย ปาดเข้าไป ไงครับ นี่เลยนะครับ มืออาชีพไหมนี่แหละครับเราทำแบบมืออาชีพเนาะนะครับพร้อมส่งส่งฟรีทั่วไทยนะครับมีเก็บเงินปลายทางแล้วคืนสินค้านะครับภายใน7วันเสร็จแล้วนะครับทำยังไงต่อบันทึกครับ นี่ นะครับก็เสียเวลาทำรูปภาพนิดหนึ่งเสร็จแล้วทำยังไงต่อย้อนกลับไปที่ Facebook เหมือนเดิม นะครับอ่ะเราไป จริงๆแล้วในนี้นะครับเขาก็อาจจะมีให้เราแก้ไขรูปภาพได้อะไรได้นะเห็นไหมครับ แต่คราวนี้นะผมมองว่าเราก็คงไม่ได้แก้หรอกอ่ะผมก็ลบทิ้งเลย เอาใหม่นะครับเพิ่มไปใหม่ เรามีรูปที่เราทำมาไว้1รูปแล้วใช่ไหมครับก็เอา2อันนี้ปึ๊บ นี่เอามาอย่างนี้นะครับแล้วนะครับข้อความที่เรา เซฟมาก็คือชื่อใช่ไหมครับชื่ออันนี้ เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลย ราคา เรา ส่งฟรีแล้วก็999ครับ โหมด เตาไมโครเวฟเอาไม่ใช่เตาไมโครเวฟนะครับ เราก็จะต้องมาเลือกนะครับเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม มันมีบ้านเครื่องมือเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า มีอันอื่นอีกไหมลองดูครับ โทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์และคอมงานในเลขปึ๊บไม่มีนะครับเราก็ใช้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะนะครับลำโพงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เลือกเป็นสินค้าใหม่ เนี่ยแล้วก็เรียกจิ้มเลยนะครับใส่ราคา เครื่องหมวดหมู่ใหม่คำอธิบายที่คำอธิบายเนี่ยผมจะมีคอนเทนต์เอาไว้เพื่อนๆ Copy ใช้คอนเทนต์ที่ผมใช้นี้ได้เลยนะครับ ก็คือใช้ได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหม คือ เนี่ยปึ๊บเอาใส่ไปอย่างนี้ก่อน นี่นะครับเอาไปวางปั๊บลงไป นี่ นะครับ มีหลายท่านถามว่าทำไมต้องดูสีนะครับเพราะมีสีเดียวก็ลูกค้าไม่รู้เราก็มีกี่สีถ้าเขาทักมาบอกอยากได้สีแดงอ๋อสีแดงหมดครับ สีแดงหมดค่ะเหลือแต่สีขาวอย่างเดียว มีจำกัดนะคะอะไรเงี้ยลูกค้าเขาเอ้ยเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันมีอยู่แค่นี้อะไรเงี้ยนะครับเราก็เลือกได้นะครับเนี่ยเราก็เอาไปโพสต์ได้อะไรได้ไหมเรียบร้อยเสร็จแล้วเราย้อนขึ้นมานิดนึง ตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้ไปเอาคอนเทนต์อันนี้มาวางเลยนะครับ นี่เลยนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับนี่ทำไมผมถึงใช้ตัวเป็นตัว Youpik Choice นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันส่งฟรีไงเราก็เอามาเล่นได้นะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทย แหลมไหมล่ะนะครับเสร็จแล้วก็ทุกอย่างเอาตามนี้นะครับ เขาบอกว่าสีน้ำเงินเราไม่เอาใส่เราไม่ใส่สีครับ นี่ นี่ฮะไม่ใส่สีโอเคไหมนะครับเพราะเราไม่มีเรามีประมาณนี้นะครับ ก็เลือกไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ นี่ เลื่อนลงมาต่อมันจะมีตำแหน่งที่เราโพสต์เราจะเลือกเนี่ยนะครับเราจะเลือกเป็นประเทศตำแหน่งที่จะเอาไปโพสต์ที่ไหนกทมเราก็เลือกเป็นกทมแบบนี้นะครับเราก็ใช้เป็นกทมไปแต่ถ้าเกิดบอกว่าเราจะขายที่ ที่ไหนดีอะกทมเหรอผมลองขายผมจะขายที่จังหวัดผมอะ นี่นะครับ นี่อ่ะดูนะใช้นะครับแล้วก็กดใช้เห็นไหมมันก็จะเป็นจังหวัดที่เราอยู่นะครับก็จะเป็นจังหวัดที่เราอยู่ปุ๊บนี่ เห็นไหมเราก็เลือกขายนะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมาตรงนี้รายละเอียดระบุหรือไม่ระบุอันนี้ผมก็ไม่ค่อยระบุไม่ระบุครับใส่ไปแค่นี้พอครับไตเติ้ลคำอธิบายแค่นี้เสร็จแล้วสำหรับท่านที่อายเพื่อนก็กดซ่อนตรงนี้ได้แต่ผมไม่ซ่อนนะครับเราทำมาหากินไม่ต้องอายใครครับถ้าเขาไม่โอเคก็ไม่เป็นไร เพื่อนเขาไม่โอเคก็ช่างเขา ไม่ต้องไปอายครับเพื่อนทำมาหากินไม่ต้องกลัวทีนี้ลงประกาศที่อื่นเนี่ยคืออะไรลงประกาศจิ้มเข้าไปลงประกาศที่อื่นหลายๆท่านเนี่ยอาจจะ ไปกดจิ้มเลือกในเพจอื่นๆด้วยอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับไม่จำเป็นก็ได้นะเราเลือกแค่ Marketplace เดียวเพราะ Marketplace เดียวเนี่ยก็มีคนดูเยอะแล้ว นะครับ อ่ะก็ไม่เลือกก็กดเรียบร้อยเอาแค่นี้นะครับแล้วก็ตรงอื่นก็ผมก็ปล่อยว่างไว้ไม่ได้ทำอะไร อ่ะเสร็จแล้วต่อไปทำยังไงต่อก็กดเผยแพร่เลย อ่ะแล้วก็รอ อ่ะโอเคนะครับ ทำไมต้องรอเพราะว่าเราจะต้องดูว่า โฆษณาของเราตรงนี้สินค้าตัวนี้ที่เราโพสต์ไปเนี่ยเขาให้เราผ่านไหมไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านจะขึ้นสีแดงตรงนี้แต่ถ้าผ่านจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้โอเคไหมทีนี้หลายๆท่านถามว่าแล้วจะทำยังไงให้ขายได้ล่ะประเด็นก็คืออย่างนี้นะครับเวลาเราขายใน Marketplace เนี่ยบางคนมีสินค้าแค่1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีอยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะนะครับก็จะมีเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ก็ดีครับธรรมชาติดีนะเห็นไหมนะครับทีนี้มาต่อกันแล้วจะทำยังไงให้เราขายสินค้าได้ประเด็นก็คือสมมติว่าถ้าเราจะขายสินค้าตัวเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องทำรูปหลายๆรูปหรือว่าเราอาจจะไปหารูปมาจาก Google หรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วเอามาทำแต่ให้เป็นรูปแบบเดียวกันนะ อย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ เพื่อเราจะได้โพสต์ได้ในหลายๆส่วนแล้วก็ชื่อตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะใช้ชื่อเดิมไม่ได้นะครับต้องสลับเอา นะครับทีนี้ย้อนออกมาอันนี้คือเราโพสไปแล้ว1ครั้งสมมติว่าถ้าเราอยากจะโพสอีกล่ะทำยังไงเพื่อนๆครับเวลาที่เราเข้ามาดูสินค้าที่อยู่ในนี้เนี่ยมันจะมีตอนนี้เขาใช้เป็นรูปภาพเขาแค่เป็นรูปภาพมาวางเอาไว้ให้เราไม่ได้เป็นข้อความเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะเราก็แคปเอาเลยครับเพื่อนๆแคปเอานะนี่เลยนะแคปเอา1แล้วนะครับ เราก็อาจจะเอาไปตัดออกปุ๊บแคปเอานะอันนี้คือผมแคปเอานะครับแคปหน้าจอเอา ประมาณนี้นะครับก็ได้มาประมาณ3รูป3รูปแล้วเดี๋ยวจะทำยังไงเราก็เข้ามานะครับอันนี้คืออย่างที่บอกครับเราถ้าเราไม่ได้สร้างเงื่อนไขในการขายเราจะทำยังไงเราก็ทำได้หมดถูกต้องไหมสมมติว่าเราเข้ามาอันนี้เนี่ย เราก็เข้ามาเลือกแก้ไขรูปภาพครับ แล้วเราก็แคปซะตัดต่อรูปภาพเอา ให้ไม่เห็นรายละเอียด อาจจะประมาณนี้สักรูปหนึ่งหนึ่งรูปเห็นไหมครับเราได้ละ1รูปนะครับ ก็แค่นี้ต่อไปนะครับ แก้ไขอีกเราก็จะเอาแคปหน้าจอมาปุ๊บนะครับ แบบนี้เอามาวางไปปุ๊บ นะครับ ได้แล้วอีกหนึ่งรูปนะครับ เรามานี้อีกแก้ไขอีกนะครับกดแก้ไขอีกปุ๊บ ตรงแก้ไขผมว่าเพื่อนๆคงจะน่าจะทำได้อยู่แล้วเนาะไม่น่ายากแคปหน้าจออะไรเงี้ยนะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพมา3ภาพแบบนี้ ทีนี้พอเราได้3ภาพมาแบบนี้เนี่ยนะครับพอเราได้3ภาพแบบนี้1 2 3เนี่ย ทีนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะนะครับประเด็นก็คือเขาบอกว่ามีสีอะไรครับ สีน้ำเงินอย่างเดียวใช่ไหมนะครับนั่นแปลว่าเราเข้าไปที่ Youpik อีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆครับมันจะมีในส่วนของเนี่ย นะครับพอเรากดเนี่ย ขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ นะครับมันจะมีตรงนี้นะนี่นะครับ ปึ๊บกดเลยนะกดเข้าไปนะตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วมันจะมีรูปภาพสีน้ำเงินขึ้นมานี่นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่นะครับ รูปภาพสีน้ำเงินนะครับเราสามารถที่จะบันทึกข้อมูลลงไปตรงนี้นะเดี๋ยวผมลองกดบันทึกข้อมูลนะกดปุ๊บกดนี่กดดาวน์โหลดนี่กดดาวน์โหลดปุ๊บ ดูซิเราได้สีอะไรมานะครับ สีน้ำเงินไหม เราก็ได้สีน้ำเงินมากดเข้าไปกดอีกทีนึงถ้าเราอยากโหลดอีกหลายๆรูปทำได้ไหมนะครับ ก็เข้ามาโหลดอีกเราอยากได้รูปนี้นะครับ เราก็กด หรือว่าเราจะเอาอันไหนดีเอารูปนี้ เอารูปนี้เอารูปไหนเอารูปนี้อีกหนึ่งรูปนะครับปึ๊บ กดแล้วเข้าไปใหม่อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะสอนทำรูปเพิ่มนะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้ก็จะแจ่มมาก แล้วเราก็จะเอารูปนี้ มาขอ4รูปนะครับขอ4รูปอีกรูปหนึ่งนะครับ ปึ๊บ คือมันเป็นลูกเล่นมันเป็นลูกเล่นของเรานะผมมองว่านะครับเราเลือกทำได้ เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เราตัดต่อรูปภาพใช่ไหมทีนี้เราเข้าไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะนะครับทำยังไงนะครับผมกดย้อนออกมานะครับ ผมก็จะเลือกนะครับ ได้รูปภาพไหม เข้าไป1 2ปึ๊บแบบนี้นะครับ เราก็ทำให้ภาพมันเป็นสีแบบนี้ซะนะครับแล้วก็ ทำยังไงต่อ สัดส่วน แบบนี้ นะครับเราอยากได้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้นะครับเราก็ขยายออกมา ประมาณนี้ อย่าให้ราคามันขึ้นนะครับประมาณนี้ไหมเห็นไหม นะครับเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคของเราเนาะเราก็ทำไปครับอย่าให้ราคาไม่เห็นราคาพอ นี่นะครับ เห็นไหม ไม่ให้ราคา นะครับ เราจะขายให้ได้เราก็ต้อง ปรับแต่งนิดนึงนะครับ โอเคไหม เรียบร้อยแล้วก็ลบอันนี้ออกนะครับลบออกปึ๊บ มาแล้วทีนี้ต่อไปของเราคือทำอะไรครับก็อันนี้ก็เสร็จแล้วผมก็เข้าไปคัดลอกข้อความเมื่อกี้มาก่อน นะครับนี่เลยใช้ข้อความนี้เลยเอาวาง mark ก็เลยครับ เข้าไปที่รูปภาพเหมือนเดิมแล้วก็เอาข้อความมาวางเลยครับ ป๊าบจัดส่งฟรีทั่วไทยเอาแค่นี้ก็ได้หรือว่าเอาอีกอันหนึ่งครับเก็บเงินปลายทางครับมีเก็บเงินปลายทาง คัดลอกมาคือถ้าเรามี pattern อยู่แล้วเราวางมันก็จะง่ายครับ ถูกปะเราทำเวลาเราทำมันก็จะง่ายครับเพราะฉะนั้น เราก็เลือกเอานะครับ ผมก็จะลบออกบ้างนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งหมดเนาะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่ในตรงคอนเทนต์แต่ว่าตรงนี้รูปภาพมันเป็นรูปภาพที่ เปิดใจ ลูกค้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอมันเปิดเป็นรูปภาพที่เอาไว้เปิดใจลูกค้าเราจะต้องหาจุดขายให้ได้ เราจะขายอะไร เห็นไหมนะครับผมก็กดบันทึกเสร็จแล้วทีนี้เราก็กลับไปที่ไหนครับเราก็ไปขายสินค้าตัวเดิมนี่แหละ นะครับสินค้าตัวเดิมนี่แหละเรากดขายแต่ว่าเราจะไปขายที่ไหนครับ ทีนี้เราจะขายที่กทมละนะครับแล้วเราใช้อะไรล่ะเราก็ใช้เนี่ยนะครับข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย1 2 3เห็นไหมเราได้มาอีกอันหนึ่งแล้วนะเห็นไหมมีคนถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้เพราะว่าเราจะได้มีสินค้าตัวเดียวเนี่ยแต่ว่าสามารถที่จะ ขายได้ในทุกหลายๆจังหวัดนะครับในหลายๆจังหวัดแต่ว่า ก็ต้องระวัง นะครับเรื่องของการทำภาพอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะมีภาพซ้ำภาพอะไร เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมเป็นมือหนึ่งนะครับ คำอธิบายนะครับก็ไป copy มา แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วตรงหัวข้อหัวชื่อนะครับเหมือนเดิมนะครับหัวชื่อเราก็เหมือนเดิมเลยเราก็กดคัด copy มานะครับแล้วเราก็ขึ้นไป เราเอามีวางไว้แล้วทีนี้เรากลับไปที่ Youpik อีกครั้งหนึ่งนะครับไปคัดลอกนะครับ ชื่อมานะครับทีนี้ชื่อเนี่ยนะครับ เราจะใช้อันเดิมไม่ได้ละเดี๋ยวผมขอเข้าไปแก้ในโน้ตก่อนนะครับ เนี่ยนะครับปึ๊บเอามาวางไว้ในโน้ตเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็แก้เลยนะครับปึ๊บ เรา เอาชื่อรุ่นเนี่ยนะครับ เอารุ่นมาขึ้นมาวางก่อน ก็ได้นะครับวางปึ๊บ เราก็อาจจะใส่เป็นลำโพงบลูทูธ ถูกไหมปรับชื่อปรับแต่งชื่อนิดนึงนะครับก็ไม่ได้เสียเวลามากเนาะถ้าเราขายได้ยังไงเราก็ได้กำไรถูกไหมครับ อ่ะ วาง มาไปปึ๊บ นี่เลยเห็นไหมครับแล้ว สิ่งสำคัญคือเราเปลี่ยนครับตอนนี้เราก็จะมาขายที่ไหนครับกทมกรุงเทพ ปึ๊บเห็นไหมครับก็ขายกรุงเทพได้แล้ว นะครับเห็นไหมก็จะขึ้นมากรุงเทพเสร็จแล้วนะครับก็เลือกใช้งาน ปั๊บเข้าไป นะครับก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับแต่อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ถ้าเราขายได้ยังไงก็กำไรส่วนเรื่องของตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกคือเราก็ไม่ตั้งเนาะเราก็กดมากดเผยแพร่เลยนะครับ เช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ก็กดเผยแพร่นะเห็นไหมครับก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับก็ขึ้นมาแล้วทีนี้เนี่ยก็ รอนะครับทีนี้นะครับเราจะทำยังไงให้สินค้าเราที่อยู่ในนี้ขายได้เยอะเพื่อนๆครับสินค้าใน Youpik ในมีเยอะมากเพื่อนๆเลือกเอาเลยอยากขายอะไรเอาไปขายอยากขายเสื้อผ้าขายอยากขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขายอยากขายสินค้า Youpik Choice ขายแต่นะครับ เข้ามาแรกๆเนี่ยให้เพื่อนๆเอาสินค้าที่อยู่ใน Youpik Choice เนี่ยนะครับไม่ใช่ใน Youpik Choice ในทุกหมวดหมู่ที่เราอยากขายเอาไปโพสต์ใน Marketplace ให้มากที่สุดนะครับ ถึง100รายการได้ยิ่งดีหรือ ทำได้มากเท่าไหร่ทำเท่านั้นนะครับอย่างน้อยโพสต์ขายทุกวันวันละ2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นหรือ5ชิ้น10ชิ้นก็แล้วแต่แต่อย่าโพสต์ต่อเนื่องมากนะครับค่อยๆโพสต์ไป ชั่วโมงหนึ่ง สินค้าตัวหนึ่ง2ชั่วโมง3ชั่วโมงสินค้าตัวหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ได้ไม่จำเป็นว่าโอ้โหมานั่งเพิ่มไลฟ์ อันนี้ไม่โอเคนะครับเพราะว่าอาจจะโดนมองว่าเป็นสแปมหรือเปล่าทำไมมันโพสต์ถี่จัง อย่างเนี้ย แล้วก็สินค้าตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะโพสต์ในหลายๆจังหวัดผมแนะนำว่าให้สลับครับสลับโพสต์สินค้าอย่าโพสต์พร้อมกันอย่างที่ผมทำนะสมมติเราจะขายบลูทูธเราก็ทำบลูทูธก่อนเสร็จ1อันแล้วเราก็เอาข้อมูลเนี่ยไปวางไว้ที่ตัวโน้ตก็คือเหมือนเราคัดลอกข้อมูลทุกอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาวางไว้ที่โน้ตแบบเนี้ยแล้วเราค่อยมาสลับขยับเอาว่าอันนั้นไปไว้ตรงนั้นนี่ไว้นี่แค่นั้น นะครับแค่นั้นเราก็ได้แหละ เสร็จแล้วพอมีสินค้าตัวใหม่ใช่ไหมเราก็เอามาทำอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าโพสต์สินค้าตัวใหม่สลับไปเลยสมมุติว่าเช้าโพสต์สินค้า5รายการ ก็5ตัว5รายการ ตอนบ่ายจะมาโพสต์อีกเป็นสินค้าตัวเดิม ก็โพสต์อีก5รายการได้หรือจะเป็นสินค้าตัวใหม่ก็โพสต์ใหม่ อย่างเงี้ยนะครับคือเราก็ทำประมาณแบบนี้แต่ว่าอย่าทำซ้ำๆอย่าทำอะไรที่มันดูเหมือนเราเป็นสแปมอ่ะเอาง่ายๆครับบางคนบอกว่าโอ้ยเสื้อตัวนี้ขายดีมากเลย แต่เราใช้รูปเดิมซ้ำๆไม่ได้นะครับไม่ผ่านด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองไปหาเทคนิคจากหลายๆท่านดูจากหลายๆท่านที่เขาสอนนะครับแล้วเราเอามาปรับใช้เพื่อเราขายได้ นะครับอย่าดูแค่อาจจะดูของผมด้วยไปดูของสมาชิกท่านอื่นด้วยแล้วก็ลองเอามาปรับใช้ดูเพราะว่ามันไม่มีเทคนิคตายตัวเนาะเทคนิคของใครของมันอะไรเงี้ย โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้เทคนิคการขายสินค้านะครับใน Marketplace เนี่ยปี 2565 ของสินค้า Youpik เนี่ยแล้วก็อย่างคือตัวนี้ Youpik กลับมาทำตลาดได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากให้เพื่อนพลาดนะครับแล้วก็ สมัครเนี่ยถูกกว่าสมัยก่อนมากนะครับตอนนี้มี299 499 999ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากทำเป็นธุรกิจเลย อยากทำแล้วให้เห็นเงินเลยเนี่ยนะครับก็ให้สมัครแบบนะครับ1599เดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลเนาะ นะครับ คือตอนนี้เราพอ Youpik กลับมาทำตลาดได้ตอนนี้เราเลยกลับมาฟอร์มทีมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็จะมีการตั้งระบบการทำงานเอาไว้เพื่อให้ทุกคนได้เงินต้องบอกกันนะว่ากลับมารอบนี้เพื่อให้ทุกคนได้เงิน แล้วอยากได้เงินเร็วๆก็ ต้องทำตามที่เราตั้งไว้ท่านใดที่อยากแค่อยากมาลองขายลองโพสต์นะครับก็สมัคร299 499หรือ99ได้แต่ท่านใดที่อยากได้วิชาอยากได้เทคนิคอยากได้องค์ความรู้นะครับ ก็สมัคร1599สมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะครับอย่ามาถามผมว่า สมัคร299ไปแล้วสมัคร1599ได้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสมัครครั้งเดียว ถ้าเกิดสมัคร299ไปแล้วจะสมัคร1599ก็ต้องสมัครใหม่ อัปเกรดใหม่ซึ่งมันเสียซ้ำไงครับเห็นไหมถ้าซื้อบางคนซื้อ99ไปแล้วแต่จะมาซื้อ1599อีกได้ไหมก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรไม่อยากให้ซื้อแบบนี้มันเปลืองตังค์ <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากได้ตังค์แต่ไม่ดีครับไหนๆก็จะเสียตังค์แล้วแล้วเรามองแล้วว่ามันได้เป็นธุรกิจได้ก็1599ครับเรียนยิงแอดเรียนการทำตลาดออนไลน์แบบ full option ไปเลยโอเคไหมนะครับอันนี้ฝากไว้แล้วกันก็ลองตัดสินใจดูครับเพื่อนๆเราไม่บังคับกันนะครับวันนี้ Youpik กลับมาทำตลาดได้เหมือนเดิมแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองตัดสินใจแล้วลองกลับมาลุยกับมันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะนะครับก็ฝากไว้นะครับ ใครยังไม่ได้สมัครสมัครใครอยากสมัครสมัครนะครับ วิดีโอลิงก์ต่างๆมีให้พร้อมแล้วก็ อยาก เรียนรู้นะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมานะครับใต้คลิปวิดีโอนี้มีลิงก์อยู่ก็ทักมาทักไลน์มาก็ได้หรือเข้ากลุ่มไปก็ได้นะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับขอคนละ1 Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับ Youpik เอามาให้อีกเยอะเลยนะครับเพราะตอนนี้จะย้อนกลับมาทำ Youpik เพื่อหาเงินเพิ่มกันแล้วนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ